ถึงเขื่อนแล้วครับ สวยงามมาก เวลาเที่ยง1 นาทีครับ ถึงแล้วสวยงามสวยงาม ก็โอเค สวย อ่านว่าไงไม่รู้ อ่านไม่ออก
ลานต้นนี้สวยมากนะลานภาพ
ไหนอะ
ดูเลย ความเขียวของสีมันอะ ดูภาพไอ้ภูเขาแค่เนี้ยนะมุมนี้นะ
ดู
สวยมากนะ
ไอ้นั่นเห็นไหมภูเขามันถล่มมันดินถล่มไหมนะ
อ้าว
<laughs> ดูด้วยดูด้วยอะไร
โอ้โห หาจุดบกพร่องนะ
ความจุบกพร่องมัน
สีต้นไม้นี่สวยมากเลย
พี่เอาเบ็ดมา ตกปลาได้ไหมเนี่ย
รู้ได้แล้วแอบเอาข้างในนู่นน่ะ
เขาให้ตกปะเนี่ย
เออลูกนะที่เราเดินที่พี่ปีนขึ้นกันอะ
ไหนอ่ะ
ลูกนี่แหละ
เนี่ยลูกนี้หรือลูกนู้น
ลูกนู้นน่ะหนังนู้นแหละ
นู้นเหรอแล้วไปอะไรไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปยังไงไม่รู้งงกันเออไม่ใช่ลูกนู้นลูกนู้นวะ
อ๋อ ขึ้นไปข้างบนเหรอ เอ้ามันลูกไหนกันแน่นี่
ตรงไหนวะ งงไหมเฮ้ย
ขึ้นไปนู้นเหรอ
ฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้นะ
จริงๆเขื่อนนี่มันก็ไม่กว้างนะ
อืม เขาถ้าเป็นบ้านเราแม่งคงตัดดอยออกเลยใช่ไหม
เอาทิ้งเลยล่ะ
เออ
ขายเลยสัมปทานเป็นหินโมหินไปละ
เออ เออ <laughs> แล้วเราแม่งแดกกันอย่างเดียวอ่ะ
อืม
โอ้ยเกะกะโอ้โหได้พื้นที่น้ำได้เยอะ
มันมีสะพานมีสะพานด้วยไปสะพานไหม นั่นน่ะ
ไปยังไงไม่รู้แล้ว
ไปขึ้นนี่ไปเหรออ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยข้ามเลย
ไม่ใช่อ่ะ
น่าจะปิดตายแล้วยัง เออไม่ได้ไปได้นะเนาะ มันจะมีวัดอยู่อ่ะฝั่งโน้นอ่ะพี่ก็ไม่เคยไปลองไปไหมเป็นวัดใหญ่เลยอ่ะ
มันจะไป ไงอ่ะ มันไม่มีทางไปนะ ขึ้นนี่มันก็เนี่ยละขึ้นไปบ้านหลังเนี้ยละ
นี่ไง อ๋อ
เอออ้อมมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
เอาทาง
หลังเนี่ย
มันเป็นพระสวยมากเป็นวัดใหญ่มากเลยตรงเนี้ย เอาจะมีวิธีอ๋อตรงหน้าเขื่อนนั้นหรือเปล่า ตรงที่คนเยอะๆนั้นเปล่า มันมีทางซุ้มประตูเป็นวัดอยู่น่ะ
ตรงไปใช่ไหมท
เอี่อ
ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายมาใช่ไหม
เดี๋ยวเราขากลับเราลองไปแวะขึ้นไปดูไหม
แล้วก็จะไปนู่นเหรอ
เออ
โอ้โห นู่นนะภูเขาลูกนู่นนะ
เนี่ยไอ้จีดีขาวๆเห็นไหม
ไหนไหนอ๋อไม่บังอย่างนี้เนี่ยเหรอ
แต่ว่าถ้าเราอยู่ตรงโน้นมองไป
เราก็จะเห็นนะ
หรือว่าอยู่บนเขาแล้วมองจะมองเห็น
เห็นนะตรงนั้นอ่ะ
พระเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไกลล่ะ
อ่า มองดูก็ไม่ไกลอ่ะแต่ถ้าไปอ่ะไกลแน่
เห็นปลาเนาะ
ไหนปลา ปลาอะไรอ่ะ
ถ้ามีปลามันต้องมองเห็นแล้วเนาะ
ปกติพี่มาน้ำมันเยอะขนาดนี้ป่ะ
ก็เท่านี้แหละ
เท่านี้ไม่เยอะกว่านี้ไม่น้อยกว่านี้เหรอ
อืม
สวยดีเนาะ
เอาแป๊บนึง
ไปไหนอ่ะ อ๋อห้องน้ำเหรอ